ใช่ไหมอ่าอย่างอย่างเรามาดูคร่าวๆเอาดูบทเนี้ยนะวิธีแบ่งปันเนี่ยเราจะพิจารณาดูยังไงซึ่งโดยทั่วไปการเลี้ยงคนมันจะพูดกันมากๆแล้วเข้ามาเข้ามาเข้ามาอ่านมากๆเนี่ยหรือเข้ามาเทศนามากๆก็คือเลี้ยงคนห้าพันคน
อย่างที่เราทำทำอ่ะ
แต่คราวนี้มันสี่พัน แล้วเราอ่านดูเนี่ยในเนื้อความเนี่ยนะถ้าเกิดว่าไม่มีบทอื่นเลยไม่มีในลุมาระโกลูกายอนไม่มีเรื่องนี้เลยนะเอาเฉพาะแค่เนี้ย นะไม่ต้องไปเอาความรู้มากกว่านั้นที่ในแบ่งปันในห้าพันหรืออะไรมามาเกี่ยวข้องนะเฉพาะเนื้อตรงนี้เลยเนี่ยเราได้อะไรในวิธีแบ่งปัน ถ้าคุณตั้งใจอย่างเงี้ยคุณแบ่งปันเนี่ยนะพอตรงๆได้เนื้อความ ได้เนื้อความคือได้รู้ว่าเอ๊ะพระเยซูสื่อสารอะไรกับเราหรือพระคัมภีร์คุยอะไรกับเราใช่ไหมหรือ พระองค์เผยพระเจ้าอะไรกับเรา ตามฮีบรูบทที่หนึ่งข้อสอง ใช่ไหมพระองค์พระบุตรตรัสกับเราทางพระบุตรตรัสอะไรกับเรานี่คือการพระคัมภีร์เผยพระวจนะด้วยเอาดูนะเรามาดูกันคร่าวๆนะ ฝ่ายพระเยซูเรียกพวกสาวกของพระองค์มา เห็นไหม อยู่ๆพระคัมภีร์ก็เริ่มต้นมาเลยว่าพระองค์เรียกเรียกเรียกสาวกมา
เรียกว่าคุยได้
เห็นไหม เรียกมาเรียกมาแล้วก็ตรัสว่าเราสงสารคนเหล่านี้ เราก็ถามแล้วว่าทำไมอ่ะ ไทมงพงเรียกเรียกสาวกของพงมาแล้วพงบอกว่าเราสงสารคนเหล่านี้เพราะเขาค้างอยู่กับเราได้สามวันแล้วและไม่มีอาหารกิน เราไม่อยากให้เขาไปยัง ไปเมื่อยังอดอาหาร เนี่ยเราเอาข้อเดียวเนี่ย แล้วเรามาจับใจความดูไม่ไม่ไปไม่ต้องไปบทห้าพันคนไม่ไปบทไม่บทอะไรเอาเฉพาะตรงนี้ก่อน เราจับใจความในบริบทนี้ให้ได้ให้ได้เนื้อความก่อนและพอมีเวลาปั๊บเราเก็ตมากขึ้นมือเดี๋ยวพระเจ้าทำงานเชื่อผมดิเดี๋ยวคุณจะไปดึงไอ้ตรงนี้โยงไปตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้เอง ตรงเนี้ยเรามาหัดเรียนรู้กันว่าตรงนี้เราได้อะไรแค่ข้อเดียว ตรงนี้เรียนรู้อะไร
อืม
หรือในวาระสุดท้ายพระองค์ตรัสกับเราทางพระบุตร
ใช่
พระองค์กำลังพูดอะไรกับเรา
อ๋อค้างอยู่กับเราสามวันแล้ว
แสวงหาไม่ไปไหนเลย ติดพระเยซูอยู่ตั้งสามวัน
เออ
อืม อ่าก็เราหน้าน้ำหวานก็พูดมาโอเคได้ไม่เป็นไรหรอกอ่าเริ่มต้นมันจะเริ่มแบบนี้แหละคือมันจะเริ่มเริ่มแปลและภาษาไทยเป็นภาษาไทย
เหมือน เหมือน เหมือน
ยังไม่ลงลึกไปทางจิตไปทางเนื้อความ
เหมือนเหมือน คนฟังอ่ะเขามาฟังพระองค์อะเป็นผู้ให้แถมพระองค์ก็ยังห่วงใยถึงการเป็นอยู่ของเขาว่าเขาจะหิวไหมจะอะไรไหมก็คือห่วงใย
อืม อืมอืมก็ใช่ มีอะไรอีกไหม
พระองค์เรียกสาวกพระองค์มาคุยอะค่ะ
อืม อืมพระองค์เรียกสาวกมาคุย ทำไมอ่ะทำไมต้องเรียกสาวกมาคุยอ่ะ
เหมือนก่อนที่พระองค์จะขึ้นมาใหม่
อ๋อ เหมือนบอกว่าพระองค์อะเป็นห่วงว่าเออเนี่ยไหนมาฟังแล้วเงี้ยแล้วไปอ่ะพระองค์ห่วงว่าจะหิวโหยสิ้นแรงลงตามทางก็จะไม่เกิดผลน่ะมันก็
อืม
ไปไปแบบเหมือนกับที่น้องเขาบอกว่าไปต่อต่อให้ให้แล้วก็อีกไปขยายเจ็ดคนไปก็คือเหมือนเหี่ยวแห้งไปแล้วก็ตายไปในที่สุดแทนที่จะให้อาหารเขาเขาก็จะไปเกิดผลเนี้ย
ถูกไหม
ก็คือพระองค์
อืม
เป็นห่วง
อ่าดูฮะอ่ะ
แสดงว่าเขาต้องหิวมากเขาอยู่กับพระองค์ตั้งสามวันแล้ว
เออเขาต้องหิวมากเขาอยู่ต้องสามวันแล้ว อันแรกเลยที่เราได้นะเราได้บุคคลสามบุคคล หนึ่งพระเยซู
สองสาวกพระเยซู
สองสาวกพระเยซู
สามคนที่มาฟัง
สามสมาชิก
อืม
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเรามาเทียบกับคริสตจักรหรือเทียบกับเซลล์เนี่ย ก็หนึ่งพระเยซู แล้วก็ผู้นำ หรือผู้รับใช้ แล้วก็สมาชิก ใช่ไหม เห็นไหมนี่วิธีวิธีที่เราค่อยๆอย่างเงี้ยถึงบอกว่าคุณเปิดพระคัมภีร์มาเลยแม่ทีมเราเปิดมาเลยแล้วก็จิ้มมาเลยฉันจะแบ่งเป็นบทเนี้ยแล้วลองมาแกะอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปพลิกพลิกไม่ต้องสองวันสามวันยังหาไม่ได้เลยไม่จะเอาบทไหน โอเคไหม
เหมือนกับสามวันนี่แหละ
เจ็ดวันยังหาไม่ได้
ที่กำลังอดอยู่
เห็นไหม
ในจิตใจ
ใช่ไหม และและเราก็ค่อยๆพิจารณาค่อยพิจารณานะทีนี้วิธีการเนี่ยพอเราพิจารณาไป เราไม่รู้ง่ายๆหรอกเชื่อพี่ดิอันนี้เป็นประสบการณ์เราก็หัดคุยพระเจ้าพระองค์เนี่ยมันมีอะไรอีก ไม่มีเสียหายนี่ พระองค์มีอะไรอีกเนี่ยพระองค์จะบอกอะไรผมเนี่ย เห็นไหมแม้กระทั่งพี่บอกแล้วว่าเวลาพี่มีปัญหาชีวิตพี่ยังพูดกับพระองค์เลยพระองค์ จะบอกอะไรกับผม นะนะโอเคนะหนึ่งเรารู้มีสามคน สามคนมีลักษณะต่างกันสามอย่างถูกไหมเราต้องแยกเลยคนหนึ่งคือพระเยซูพระเยซูทำไม เรียกสาวกมา ทำไมเรียกสาวกมา เฮ้ย ที่เรียกมาเพราะว่าอะไรไอ้พวกนี้มันไม่มีข้าวกินสามวันแล้วพวกมึงอยู่ทำอะไรกัน พวกมึงไม่เดือดร้อนกันเลยหรือไง
อ๋อ
ใช่ไหมเราอะเดือดร้อนเราสงสารเขา ใช่ไหม เห็นให้เห็นความแตกต่างว่านี่ พระองค์บอกสาวกว่าเจ้าไม่สนใจคนเดือดร้อนคนที่เขาไม่มีข้าวกินเลยหรือไง ทำไมเจ้ามีความรู้สึกอย่างนี้ แต่เราบอกเจ้าเลยนะว่าเราสงสารเขา เจ้ากับเรามันต่างกันตรงนี้นะบอกก่อน
เอา
มีความสงสาร
แล้ว
ใช่เปล่า
ทำไมเขาจะไม่สงสารเขาก็สงสารแต่เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงอะ
พระคัมภีร์บอกตรงไหนว่าสาวกสงสารอ่านไหนบอกดิ
อ้าว สมมุติว่าเขาเขาเขาบอกเงี้ยอ้าวแล้วจะไปหาอาหารที่ไหนที่นี่ก็ไม่มีอาหารเขาก็นึกในใจ
อ่ะ ถ้าสงสารก็เพราะถ้าสงสารเขานะสาวกต้องมาบอกพระเยซู
ว่างั้นเราไม่ได้แล้ว
ใช่ว่าไม่มีข้าวอืม
อืม
ถ้าสาวกสงสารสาวกต้องมาบอกพระเยซูพระเยซูพวกนั้นยังไม่ได้กินเลย
เออ
มีอยู่มีอยู่ตอน
ใช่ไหม
พวกเขาก็ไม่ได้กินเหมือนกัน
มีอยู่ตอนที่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 สาวกก็บอกว่าที่กันดารน่าจะเป็น
เออ รู้พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าพวกเขาไม่ได้กินเหมือนกัน
ในถิ่นทุรกันดารจะหาที่ไหนพอ
เขาอาจจะมีกินก็ได้
ก็นี่ไงข้อสามสิบ
เลี้ยง อ๋อ
ถูกไหม
สามนี่ไง
ไม่พอเลี้ยงอาจจะมีพอกินแต่ไม่
เออใช่ไหม
สามสิบสามมันยังบอกว่าจะ
พอเลี้ยง
เออ
ไปหาที่ไหน
อืม
คนมากจะจะอิ่มเหรอมันเถียงพระเยซูอ่ะ
ใช่ไหม หนึ่งเราได้แล้วมีคน
เขาอิ่มแล้ว
หนึ่งเราได้แล้ว
คนคนสามคน
มีคนสามคน
อืม
สามประเภท พระเยซู
สาวก
สาวก แต่ทีนี้บอกเลยว่า พระองค์กำลังจะสอนสาวกว่าคนไม่มีกินน่ะ พระองค์สงสาร
อืม
เจ้าว่าสงสารเขาเหมือนกับเราไหม
โอเค
เจ้าใส่ใจเขาไหม
อ้อมจะบอกว่าเขาไม่มีได้ไงเขามีขนมปังอยู่เขามี
อ๋อ
เออฮะ
เขาไม่ได้แบ่ง
นะเจ้าไม่เจ้าใส่ใจเขาไหม หรือพูดอีกมุมว่าในคริสตจักรของพระเจ้า
มีสี่ก้อนเอง
นะพระเจ้าใส่ใจ ไม่ใช่เฉพาะสาวกใส่ใจแม้กระทั่งสมาชิกทุกคน ใช่ป่ะ แม้กระทั่งว่าการเป็นอยู่เป็นไงการการกินดีอยู่ดีเป็นไงมีอะไรขาดเหลือไหม เห็นยัง เนี่ยเราก็ค่อยทีนิดทีนิดทีนิดเราก็จะรู้ละ ลักษณะพระเยซูออกมาแล้ว นะนะและลักษณะสาวกยังไม่มีลักษณะพระเยซูเลย นะพระองค์จึงต้องสอนเขาถ่ายทอดเขาว่าเจ้ารู้ไหมเราสงสารเขา นะ แล้วก็อย่าปล่อยเขาไปนะอย่าไม่เราไม่อยากให้เขาไปเมื่อยังอดอาหารอยู่พระองค์ไม่ปรารถนาให้ใครก็ตามที่มาคริสตจักรของพระองค์แล้วไปมือเปล่า
อืม
มาแล้วมาเป็นคริสเตียนแล้วเข้าเซลล์แล้วแล้วกลับไปมือเปล่าไม่ได้อะไรติดมือไปเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สนองความความต้องการของตัวเองเลยพระองค์ไม่ปรารถนาใครมาเซลล์แล้วกลับไปเปล่าๆไม่ได้อะไรติดมือไป ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเปรียบเทียบอาหารนี่เป็นสิ่งที่เขาควรจะได้ไปหรือมาแล้วมาแล้วต้องได้อะไรกลับไป ไม่ใช่มาเซลล์แล้วไม่ได้อะไรกลับไป ไม่ใช่มาโบสถ์แล้วไม่ได้อะไรกลับไป
ขนมปังก็ต้องพระเยซู
ใช่ป่ะเราไม่อยากให้เขาไป มือ ไปเมืองยัง อดอาหารอยู่
ไปเมื่อ
กลัวว่าเขาจะหิวโหยสิ้นแรงลงตามทาง เห็นไหม เพราะอะไรรู้ไหม เพราะถ้าเขามาคริสตจักรพระเจ้าแล้วมาเซลล์แล้วมาแล้วมาแล้วมาบวชพระเจ้าแล้วเนี่ยนะเขาไม่ได้อะไรที่เป็นกำลังเข้าไปเนี่ยเขาจะไปเผชิญชีวิตอะไรลำบาก ใช่ป่ะ นะถ้ามาโบสถ์แล้วมาเนี่ยกลับไปไม่เหมือนเดิมเลยเพีย กลับไป ปัญหาอีกแล้วปัญหาอย่างเงี้ยทำแก้ปัญหาอะไรก็ไม่ได้นะสู้ปัญหาอะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้สักอย่างเลยนี่พระองค์ไม่ปรารถนาแบบนั้น ใช่ไหม มาแล้วต้องได้กำลัง ไม่ใช่มาแล้วหมดแรง ใช่ไหมนี่ได้หนึ่งข้อนะเห็นไหม เราได้แล้วพระวีสื่อสารอะไรยังไง นะข้อสามสาม พวกสาวกทูลพระองค์ว่าในถิ่นทุรกันดารนี้เราจะหาอาหารที่ไหนพอเพียง คนมากเท่านี้ให้อิ่มได้ และข้อเนี้ย สาวกก็เลยตอบพระองค์ พระองค์เจ้าไม่สงสารเขาเลยเราไม่อยากเข้าไปมีแบบแปลว่าเราอยากเข้าได้ติดหรือไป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  เห็นไหมสาวกบอกโอ้โหสถานที่แบบนี้กันดารกันดารแบบนี้จะไปหาอาหารที่ไหนล่ะ ใช่ไหม สถานที่กันดารกันดารที่นี้จะหาอาหารที่ไหนเขาได้เราจะแปลว่าอะไร
ขาดแคลน
ต้องดูสถานที่กันดาร
อืม
คือขาดแคลน
อ่าอ่าใช่คือขาดแคลน
มันเหมือนสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้พระเยซูทำได้
จะหาที่ไหน
อืม
ความเชื่อป่ะคะ
เขาก็ต้องเชื่อเป็นความเชื่อ
เดี๋ยวไม่ต้องเนี่ย อ่าลองคิดสิลองคิดสิไม่ต้องรีบร้อน เพราะเหลือเหลือพระคัมภีร์ในในไลน์อีกไม่กี่ไม่เยอะหรอก
ในถิ่นกันดาร
กันดาร เหมือนแก้ตัวเหมือนแบบว่า เฮ้ยเราแบบ เราจะช่วยยังไงได้ล่ะอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
อ่าเห็นไหมได้ความได้ความได้ข้อความที่เอ่อที่พอจะใช้ได้หรือละพี่รับได้ละนะคล้ายๆสาวกแก้ตัว
อืม
ใช่ไหม คือสาวกไม่ได้ไม่ได้พยายามอะไรเลย
มันปัดหลีกเลี่ยงปัด
เห็นไหมคือหนึ่ง
ปัดเรื่อง
ไม่ได้พยายามอะไรเลย
เออปัดเรื่องปัดเลี่ยงออก
ไม่ได้ใช้ความพยายามเลยไม่ได้ดิ้นรนไม่ได้อะไรเลยบอกมาเสร็จก็ปัดปัญหาอ้างเหตุผล
ปัดปัดออก
อ้างเหตุผลและอ้างเหตุผลอะไรอ้างเหตุผลเหมือนโลกโลกชาวโลกเหมือนอ้างเหตุผลตามโลกอ้างเหตุผลตามอะไร
ไม่พอ จะกินที่ไหน
ตามสายตาตัวเอง
สิ่งที่มองเห็น
ที่เห็น นะเชื่อตามแบบโลกเชื่อเห็นแบบโลกเชื่อ เห็นไหม อันนี้ก็ได้ทั้งอะไรสาวก ปัดความรับผิดชอบ
ปัดเลี่ยงรับผิดชอบ
หนึ่งปัดความรับผิดชอบ สาวกแก้ตัว ใช่ไหมสาวกเอ่อเอ่ออ้างเหตุผลแบบโลกโลก ใช่ไหมซึ่งไม่ใช่คิดจากพระเจ้าไม่ใช่เหตุผลโลก สาวก พูดตามเหมือนกับชาวโลกที่เขามองเห็นที่ไหนก็เป็นแบบนี้ไม่ว่าเป็นคริสเตียนหรอก ใช่ไหมนี่คือได้ละอีกข้อหนึ่งข้อสามสาม ใช่ไหมอ่ะข้อสามสิบสี่ พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่าท่านมีขนมปังกี่ก้อน เห็นไหมแสดงว่าพระองค์บอกว่าคุณก็ต้องบอกว่าคุณมีคุณบอกว่ามันกันดารใช่ไหมแต่คุณมีใช่ไหมแต่คุณคิดว่ามีน้อยไม่พอให้เขาใช่ไหม นี่คือความหมายใช่ไหม มีน้อยไม่พอให้เขาใช่ไหมคุณก็เลยไม่ให้ นะหรือไม่ก็มีน้อยใช่ไหมคุณก็เลยเก็บไว้เองใช่ไหมไม่เสียสละไม่เสียสละให้เขาใช่ไหม
อ๋อ
นะอ่าหรือไม่คุณก็อดสักคนให้เขาได้กินสักสองคน ใช่ไหมนี่เราสามารถตีไปได้อย่างนี้เลยพระเยซูบอกมีน้อยใช่ไหมคิดว่าตัวเองมีน้อยใช่ไหมกันดารใช่ไหมแต่แสดงว่าหรือแปลง่ายๆไปว่าคุณมันคิดว่าโบสถ์คุณเนี่ยมีปัจจัยน้อยใช่ไหม ไม่สามารถจุนเจือเขาได้ หรือไม่สามารถ ให้อะไรเขาได้ นี่คือความหมายโอเคไหมทีละเปาะทีละเปาะทีละเปาะไปเราก็จะรู้ว่าพระพระเจ้าคุยเรากับเราในสมัยปัจจุบันนี้ผ่านทางพระบุตร เห็นไหมเอาละเราดูต่อข้อสามห้า พระองค์จึงสั่งประชาชนให้นั่งลงที่พื้น เห็นไหม นี่แสดงว่าอะไรพูดมาถึงตรงนี้แล้วนะประชาชนไม่มีโวยวายเลยใช่ไหม ใช่ไหม
เออใช่ใช่หิวมาก
แสดงว่าสมาชิกมาที่มามาที่เซลล์หรือมาที่โบสถ์เนี่ยเข้ามาแล้วไม่ได้อะไรเลยเขาเงียบใช่ไหมไม่พูดอะไรทั้งสิ้นเลยนะเงียบ นะไม่ได้บ่นสักคนไม่ได้โวยวายสักคนเห็นไหม พวกนั่งลงที่พื้นแล้วก็ กำลังบอกอะไร ถ้าสมาชิกเชื่อฟังพระเยซู พระองค์สั่งนั่งแล้วเองไม่ต้องสงสัยว่านั่งทำไม ผมหิวแล้วผมนั่งทำไม นะควรใจผมไปหากินหรือหรือเอาเงินมาให้ผมแล้วผมไปไปใช้ใครก็ได้ไปซื้อดันให้ผมทั้งคุณบนนั่ง เห็นไหม พระองค์ก็บอกกับเท่ากับสื่อสารกับเราใช่ไหมว่าสมาชิกก็อย่าสงสัย อย่าวิตกทั้งทั้งที่ยังไม่ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการหรือยังขาดอะไรอยู่ ให้สงบไว้ ใช่ป่ะ ใช่ไหม แสดงว่าพระองค์สอนสองคนแล้วนะสอนสาวกก็สอนสมาชิก บางคนมาเซลมาต้องมาแล้วสามวันแล้วไม่เห็นได้อะไรกลับไปเลยหรือยังไม่เห็นได้อะไรเลยเพราะว่า สงบไว้ ใช่ป่ะ อ่านะ แต่ขณะเดียวกันพระก็ว่าสาวกใช่ไหม เห็นว่ามีน้อยเลยไม่ให้เขา เก็บไว้เอง นะโอเคนะ แล้วทรงรับเออเดี๋ยวพระองค์จึงตรัสสั่งประชาชนให้นั่งลงที่พื้นดิน อ่าเดี๋ยวข้ามนี่พระเยซูตรัสถามว่าท่านมีขนมปังกี่อ่านไปแล้ว นะพระองค์รู้แล้วมี แล้วทรงรับขนมปังเจ็ดก้อนและปลาเหล่านั้นมาใน โมทนาแล้วจึงหักส่งให้สาวก ในที่สุดสาวกก็เอาขนมปังที่กูมีอยู่นิดหน่อยอะโอเคไหมถวายพระเยซู <laughs> ใช่ไหม พอถวายแล้วเกิดอะไรขึ้น ข้าคิดว่าจะมุบไว้ไว้ใช่ไหมไม่กินเองใช่ไหมไม่พอแบ่งใช่ไหมเก็บไว้ใช่ไหม แต่ถึงตอนนี้ไม่มีแล้วก็ข้าข้าให้พระเยซูไปหมดแล้วเพราะพระองค์มาว่าข้า เห็นไหมพระองค์รู้แล้วว่าข้ามี ใช่ไหมแสดงถึงว่ากำลังสอนผู้นำ กับ ผู้ดูแลคริสตจักรพระเจ้า นะเจ้าโกงพระเจ้าไม่ได้หรอกว่าเจ้าไม่มีปัญญาให้เขา และเจ้าเจ้ามีและเจ้าไม่ให้พระองค์ก็รู้ ใช่ไหม แล้วเมื่อไหร่ถ้าเจ้ากลับใจนะเมื่อไหร่ก็เจ้าถ้าผู้นำกลับใจนะและถวายให้พระเยซูนะ ใช่ไหมถวายให้กับพระเจ้านะ ถวายกับพระเจ้าแล้วกล้าทวงไหม
<laughs>
<laughs> ใช่ไหม
อ่า
ถวายพระเจ้าแล้วกล้าทวงไหม เห็นไหม ถวายทั้งที่ตัวเองคิดว่าอันนี้จะมีคุณค่ากับตัวเองเก็บไว้เองนะคนอื่นไม่มีกินข้ามีกินคนเดียว <laughs> คนอื่นไม่มีข้าพวกข้ามีโอเคไหม ถ้าคุณกล้ากล้าทำแบบเนี้ยกล้ากล้าทำแบบเนี้ยให้พระเยซู นะคริสตจักรคุณจะเกิดอัศจรรย์คริสตจักรคุณจะเกิดอัศจรรย์ นะ แล้วทรงรับขนมปังเจ็ดก้อนและปลาเหล่านั้นมาโมทนาพระคุณจึงทรงหักส่งให้เหล่าสาวกของพระองค์เหล่าสาวกก็แจกให้ประชาชน ใช่ไหม คุณถวายพระเจ้าไปพระเจ้าคุณได้รับกลับมาคุณหว่านสิ่งใดคุณได้เก็บเกี่ยวสิ่งนั้น คุณไม่ต้องไปทวงพระเจ้าเลย แล้วถ้าคุณรับมานะจากพระเจ้าแล้วนะแล้วคุณรู้จัก แจกต่อไปนะ หว่านต่อไปนะ เห็นไหม นี่อันแรกคือคุณปฏิบัติพระเจ้าโดยตรงอันที่สองคุณกำลังปฏิบัติ เอ่อผู้เล็กน้อยคนหนึ่งเหมือนปฏิบัติพระเยซูคริสต์
อืม
ใช่ไหม
โหสุดยอด
ใช่ป่ะ
อันนี้ลงลึกเลยนะ
ใช่ไหมไม่ต้องมาพูดถึงบทอื่นเลยว่ามีเด็กมีมีเด็กอยู่คนหนึ่งมันพูดถึงผู้เฉพาะเนื้อตรงนี้ ใช่ไหม เกิดอะไรขึ้นอัศจรรย์ แสดงว่าอะไร ทั้งหมดในคริสตจักรทั้งหมดในเซลล์ทั้งหมดจะไม่ขาดแคลนเลย จะมีกำลังขึ้น จะออกไปก็มีกำลัง จะไปทำเซลล์เองก็มีกำลัง นะจะไม่อยู่เซลล์นี้ก็จะมีกำลัง เห็นไหมนี่คือพระองค์ห่วงห่วงเอกสมาชิกที่มาแล้วยังไม่ได้กินอะไรเลยยังไม่ได้มีมันไม่ได้เติมกำลังอะไรเลยแล้วออกไปเนี่ยมันจะตายกลางทางมันจะไปลำบากกลางทาง เข้าใจไหม ถ้าอย่างเงี้ยคริสตจักรไหนหรือว่าโบสถ์ไหนเป็นแบบเนี้ยจะเกิดอัศจรรย์ เขาเก็บได้เจ็ดตะกร้าแน่
ยังมีเหลืออีก
เหลืออีกต้องเยอะแยะ
ถ้าบอกไม่พอกิน
ใช่ไหม
เออถ้าบอกไม่พอกิน
สรุปง่ายๆถ้าหากผู้นำคริสตจักรนั้นหรือผู้รับใช้พระเจ้านั้นทำอะไรก็ตามเพื่อถวายกับพระเจ้า เต็มๆนะเต็มที่นะ แล้วก็ปฏิบัติผู้เล็กน้อยนะ และผู้เล็กน้อยนั้นก็ มีความเชื่อนะ เนี่ยคริสตจักรก็จะเกิดอัศจรรย์ นะ เคยมีอยู่ เจ็ดก้อนกลายเป็นเหลือเจ็ดตะกร้า และถามว่าเจ็ดตะกร้าเป็นของใคร
เจ้าของสาวก
ก็ของคริสตจักร
ไว้กิน ใช้
ใช่ไหม
อืม
ไปเดี๋ยววันนี้เรามาถวายใส่ตะกร้า
โยงอีกแก
เอากี่ตันล่ะข้าว
รู้ โอเค
เดี๋ยวจะไปส่งแล้ว
นี่ ถ้าพี่อยู่โบสถ์พี่ก็จะเทศแบบเนี้ยโบสถ์จะได้มีตังค์โอเคไหม
โอ้โห
ถวายเลยนะ
เขาเรียกถวายเลยอ่ะ
โอเค ผู้ที่ได้รับประทานอาหารนั้นมีผู้ชาย สี่พัน คนมิได้นับผู้หญิงและเด็ก
อือหือ
แสดงว่าเกินกว่านั้นอีก แถมเหลืออีก
เห็นไหม พระองค์จึงตรัสสั่งให้ประชาชนไปแล้วก็เสด็จลงเรือมาถึงเขตเมือง มามาตาดาน
มังกาดานมากระดาน
เห็นไหม พระองค์สรุปง่ายๆคุณจบลงด้วย อย่างเงี้ยนะคำเนี้ยเป็นคำตอบ
วางวางกัน
พระองค์ตรัสสั่งให้ประชาชนไปแล้วก็อันนี้แสดงว่าอะไรพระองค์ไม่ปรารถนาให้คนที่มาเป็นคริสเตียนมาเป็นคริสเตียนแล้วไม่ได้อะไร
อาจารย์เมืองนี้มันยังอยู่ไหมเนี่ยมากระดานเนี่ย
อืม
มากดาก็อยู่อีกเมืองนึงอาจจะเป็นมักกะดาเอออาจจะเป็นแดนมักกะดาลาก็ได้หรือฉบับอื่นเขียนว่ามักกะดาลาที่พระเยซูไปขับผีออก
ไม่ได้อะไรนี่คืออะไร
ไม่ได้อะไรเลยคือมาเป็นคริสเตียนแล้วไม่ได้อะไรจากพระเจ้าเลยไม่ได้อะไรจากคริสตจักรเลย ใช่ไหม
ขาด
ข้อสรุปแล้วคือกำลังไง คุณมาแล้วคุณต้องได้กำลังคุณออกไปจากคริสตจักรพระเจ้าหรือคุณเดินทางกลับบ้านไปคุณจะอะไรดูมันอยู่ตรงนี้ไงเราไม่อยากให้เขาไปเมื่อยังอดอาหารอยู่กลัวว่าเขาจะหิวโหยสิ้นแรงลงตามทาง จะไม่มีปัญญาเดินดำเนินชีวิต ใช่ไหม กลัวออกไปแล้วไปเป็นคริสเตียนที่ไม่มีฤทธิ์เดช นะ อ่าไม่มีฤทธิ์เดชไม่มีศักยภาพไม่มีความสามารถที่จะเผชิญกับปัญหาชีวิตทั้งโลกนี้ได้เลยเห็นไหมนี่คือสิ่งที่พระเยซูปรารถนาว่ามาเป็นคริสเตียนแล้ว ต้องได้สิ่งนี้ไป ต้องได้สิ่งนี้ไป นะและคริสตจักรนั้นที่จะได้สิ่งนี้ไปสมาชิกจะได้สิ่งนี้ไปต้องเป็นคริสตจักรที่ผู้นำนั้นทำถวายพระเจ้าและปฏิบัติสมาชิกเหมือนกับปฏิบัติพระเยซู เนี่ยอย่างเงี้ย เข้าใจไหมเวลาไปแกะแกะอย่างเงี้ยทีละทีละบรรทัดทีละบรรทัดทีละบรรทัด บรรทัดนี้บ้าได้อะไรบรรทัดนี้ได้อะไรบรรทัดนี้ได้อะไรบรรทัดนี้ได้อะไร แล้วก็จบลงด้วยพระองค์ปรารถนาให้คุณเหมือนพระองค์คือ รู้จักรู้จักเป็นห่วงเป็นใยสมาชิก และพยายามให้สมาชิกมีอาหารกิน เพื่อเขาจะมีกำลัง เนี่ยแล้วค่อยโยงไปที่อาคมบอกอาหารนี้เปรียบเสมือนพระเยซูหรือพระคำหรือว่าอะไรก็ได้ก็จบแบบนี้ก็ได้ เพราะขนมปัง
จะรอดตาย
โอเคนะเอาละ intermission ซะเดี๋ยว